เออจับกันอย่าเพิ่งดึงนะครับอย่าเพิ่งดึงจับแค่สุดสายจับแค่สุดสายอ๋อคิดว่าลูกสาวฉันไม่มานะเนี่ยคุณครู เห็นไหมล่ะถ้าเธอไม่ออกมาเหลือจริงๆยังเหลืออีกเยอะนะครับเหลืออีกหลายสายครับมาเลยครับ ผู้ชายก็ได้นะครับ ผู้ชายที่ไม่ได้แต่งงานระวังเหลือนะ นี่ไงเหลืออยู่นี่ ออกมาให้ครบทุกสายครับออกไปเลยครับ คุณสุภาพบุรุษนะครับที่ยังไม่แต่งงานเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนะครับมาเลยครับหมดหรือยังสายเราหมดยัง เอาแค่หมด เอาแค่หมดหมดยังครับ หมดยังครับ เดี๋ยวผมจะนับหนึ่งสองสามนะแล้วดึงพร้อมกันคนที่ เชือกไม่หลุดไปคนนั้นคือรับช่อดอกไม้แสนสวยจากคู่บ่าวสาวนะครับแล้วก็จะเป็นคู่บ่าวสาวที่เป็นคู่ต่อไปอ้าว คุณป้าแป๊บ เดี๋ยวจะนับนะ อ่ะเจ้าบ่าวประคองเจ้าสาวนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลใช่ ผมจะนับนะ ไม่ต้องดึงแรงใครที่โชคดีเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ไม่รู้นะว่าเส้นไหนที่อยู่เส้นไหนที่ไม่ใช่ เออเจ้าสาวอย่าไปกำทุกเส้นนะ อย่าดึงแรงมากนะเจ้าบ่าวกอดไว้นับตากล้องพร้อมหนึ่ง
เพิ่งค่ะเพิ่งค่ะ
สอง สามไปครับ ดึงครับดึง อ้า <laughs> คนนี้เอง เออคู่ต่อไปจริงๆเหรอต่อไปจริงๆด้วยใช่ไหมเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะจะว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง พี่สาวหนูเองอ๋อ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอุ้ยขนลุกศักดิ์สิทธิ์ เห็นไหมล่ะ คุณพ่อก็เตรียมจัดงานอีกนะจ๊ะ <laughs> อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอบคุณมากครับพี่สาวเองขึ้นมารับบนเวทีเลยครับจะได้ถ่ายรูปด้วยอ้าว นะครับเวทีครับ คุณพี่สาวชื่อเล่นชื่ออะไรครับน้องอะไรเอ่ย น้องอาย อ๋อน้องต่ายขอเสียงปรบมือในความโชคดีของน้องต่ายครับ เจ้าสาวท่านต่อไปเลยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ตอนนี้รู้สึกประกาศหาเจ้าบ่าวคนต่อไปเหมือนกัน
เอาไม่ใช่มาในงานนี้ด้วยเหรอ
อันนี้มันก็แล้วแต่พรหมลิขิตนะคะ
นี่ ยังไงก็มาอยู่แล้วเลยเพราะช่อดอกไม้เต็มกำอาจารย์น้อยไม่เคยได้รับอย่างนี้เลยนะอยู่แต่ข้างบนเพราะฉะนั้นเลยเหลือ ห้าสิบห้าปียังไม่เหลือตลอดนะครับนี่แหละเพราะฉะนั้นท่านที่ออกมาก็ขออวยพรทุกท่านนั้นโชคดีแล้วก็มีคู่โดยทั่วหน้าถึงตากันขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านบนเวทีนี้ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปนี้ก็คงจะให้คู่บ่าวสาวมากครับ
เป็นไงบ้างคะรู้สึกเป็นไงบ้างดอกไม้
คือบอกว่างานที่สามแล้วค่ะ
เจ้าบ่าวล่ะคะงานที่สามแล้วเจ้าบ่าวล่ะ
อ๋อเจ้าบ่าวก็คือหาไปเรื่อยๆ unlimited
ทำไมอันนี้อุตสาหกรรมในครัวเรื เหรอคะ
อะไรนะคะ
อุตสาหกรรมในครัวเรือนเหรอคะเนี่ยทำไมได้กันเอง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคิวเยอะ